ดูขั้นตอนการจัดชีตกันนะครับ หลังจากที่เรา สร้างตัว section หรือว่าแปลนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาที่หน้าชีตนะครับ แล้วก็ดึงตัวนั้นเข้ามาใส่นะครับ ตัววิวที่เราจะต้องการที่จะจัดนะครับ อย่างเช่น section A B เราก็ duplicate sheet ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปไล่ดึงตัวนั้นเข้ามา แล้วก็จัด layout ให้มันอยู่ใน ขนาดหรือว่าตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ layout ตัวไหนนะครับ ถ้ามันโดนในวิวตัวไหนที่มันโดนดึงเข้ามาในชีตแล้วนะครับ ด้านตัวช่องที่เป็นสี่เหลี่ยมมันก็จะขึ้นไฮไลท์สีฟ้าแบบตามในแบบที่ผมทำให้ดูนะครับ เราก็ทำอย่างนี้จนครบ ที่เราจัดชีตไว้นะครับ หรือว่าเรา ทำสารบัญไว้นะครับ พอเราจัดชีตเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะมาแสดงการ plot เป็น PDF โดยรวม PDF เป็น สมมติว่าผมมี section ตั้งแต่ A ไปถึง F ผมต้องการให้เป็นแผ่นเดียวกัน ผมก็สามารถ plot ให้อยู่ในแบบเดียวกันได้นะครับ เราก็เลือกเฉพาะตัว ที่เราต้องการ plot นะครับ สมมติว่าเราต้องการจะ plot เฉพาะตัว section นะครับ ผมก็ติ๊กเครื่องหมายถูกเฉพาะ ตัว section นะครับ พอเวลาเราตั้งค่าการ plot เรียบร้อยนะครับ ก็ ไปหาที่วางไฟล์ได้เลยครับ ก็ตั้งชื่อเข้าไว้นะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับว่าพอ plot ออกมาเป็น PDF แล้วจะเป็นยังไงนะครับ อย่างตัวนี้นะครับผม plot PDF มาเฉพาะตัว section นะครับ มี section A ถึง F นะครับ ผมก็ให้ทำ PDF เป็นไฟล์เดียวกันนะครับ ก็เป็น อันนี้ก็คือรีวิว ของการ plot PDF นะครับ ก็ โอเคเลยครับ ลองทำตามดูนะครับ